ครั้งนั้นอันว่าใครๆจำไม่ได้ซึ่งบุรุษนั้น เพราะความที่แห่งบุรุษนั้นเป็นผู้ไปแล้วในกาลแห่งตนเป็นเด็กมาแล้วในกาลแห่งตนเป็นผู้มีผมและหนวดงอกขึ้นแล้วอันว่าบุรุษนั้นไปแล้วสู่ที่แห่งทรัพย์ ด้วยสามารถแห่งสัญญาอันมารดาและบิดาทั้งหลายให้ไว้แล้วรู้แล้วซึ่งความที่แห่งทรัพย์เป็นทรัพย์หาโลกไม่ได้คิดแล้วว่าอันว่าใครๆย่อมไม่รู้จักซึ่งเราถ้าว่าอันว่าเราขุดขึ้นแล้วซึ่งทรัพย์จากไสสอยไซอันว่าชนทั้งหลายคิดแล้วว่าอันว่าขุมทรัพย์อันบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากคนหนึ่งขุดขึ้นแล้วดังนี้จับแล้วซึ่งเราพึงเบียดเบียน กระไรหนออันว่าเรากระทำแล้วซึ่งการรับจ้างพึงเป็นอยู่ดังนี้ครั้งนั้นอันว่าบุรุษนั้นนุ่งแล้วซึ่งผ้าเก่าผืนหนึ่งถามอยู่ว่าอันว่าใครผู้มีความต้องการด้วยบุคคลผู้กระทำซึ่งการรับจ้างมีอยู่หรือดังนี้ถึงแล้วซึ่งถนนอันเป็นที่อยู่ของนายจ้างครั้งนั้นว่านายจ้างทั้งหลายเห็นแล้วซึ่งบุรุษนั้นกล่าวแล้วว่าถ้าว่าท่านจะกระทำซึ่งการงานอย่างหนึ่งของเราทั้งหลายไซอันว่าเราทั้งหลายจะให้ซึ่งพัดและค่าจ้างดังนี้อันว่าบุรุษนั้นถามแล้วว่าชื่อว่าการงานอะไรดังนี้อันว่าชนทั้งหลายเรากล่าวแล้วว่าอันว่าการงานคือการปลุกและการเตือนถ้าว่าอันว่าท่าน ย่อมอาจไซอันว่าท่านลุกขึ้นแล้วในเวลาเช้าเที่ยวจงเที่ยวบอกไปว่าแน่พ่อทั้งหลายอันว่าท่านทั้งหลายจงลุกขึ้นอันว่าท่านทั้งหลายผูกและผูกซึ่งเกวียนทั้งหลายอันว่าท่านทั้งหลายจงเทียมซึ่งโคทั้งหลาย อันว่าเวลานี้เป็นเวลาเป็นที่ไปเพื่อประโยชน์แก่หญ้าแห่งสัตว์พาหนะทั้งหลายมีช้างและม้าเป็นต้นย่อมเป็นแน่แม่ทั้งหลายแม้อันว่าท่านทั้งหลายจงลุกขึ้นจงต้มซึ่งข้าวต้มจงหุงซึ่งข้าวสวยเถิดดังนี้ดังนี้ประโยคนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อันว่าการงานคือการปลุกและการเตือนถ้าว่าอันว่าท่านย่อมอาจไซอันว่าท่านลุกขึ้นแล้วในเวลาเช้าเที่ยวจงเที่ยวบอกไปว่าแน่พ่อทั้งหลายอันว่าท่านทั้งหลายจงลุกขึ้นอันว่าท่านทั้งหลายจงผูกซึ่งเกวียนทั้งหลายอันว่าท่านทั้งหลายจงเทียมซึ่งโคทั้งหลายอันว่าเวลานี้เป็นเวลาเป็นที่ไปเพื่อประโยชน์แก่หญ้าแห่งสัตว์พาหนะทั้งหลายมีช้างและม้าเป็นต้นย่อมเป็นแน่แม่ทั้งหลายแม้อันว่าท่านทั้งหลายจงลุกขึ้นจงต้มซึ่งข้าวต้มจงหุงซึ่งข้าวสวยเถิดดังนี้ดังนี้อันว่าบุรุษนั้นรับพร้อมแล้วว่าอันว่าดีละดังนี้ครั้งนั้นอันว่าชนทั้งหลายได้ให้แล้วซึ่งเรือนหลังหนึ่งแก่บุรุษนั้นเพื่อประโยชน์แก่การอยู่ในที่ใกล้ อันว่าบุรุษนั้นได้กระทำแล้วซึ่งการงานนั้นทุกๆวันครั้งนั้นในวันหนึ่งอันว่าพระราชาพระนามว่าพิมพิสารได้ทรงสดับแล้วซึ่งเสียงของบุรุษนั้นก็อันว่าพระราชานั้นเป็นผู้ทรงทราบซึ่งเสียงร้องของสัตว์ทั้งปวงโดยปกติได้เป็นแล้วเพราะเหตุนั้นอันว่าพระราชานั้นตรัสแล้วว่าอันว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของบุรุษผู้มีทรัพย์มากย่อมเป็นดังนี้ครั้งนั้นว่านางสนมคนหนึ่งผู้ยืนแล้วณที่ใกล้ของพระราชานั้นคิดแล้วว่าอันว่าพระราชาจักไม่ได้ตรัสซึ่งพระดำรัสใดหรือว่านั้นอันว่าอันเรารู้ซึ่งบุรุษนี้ย่อมควรดังนี้ส่งไปแล้วซึ่งบุรุษคนหนึ่งด้วยคำว่าแน่พ่ออันว่าท่านจงไปอันว่าท่านจงรู้ซึ่งบุรุษนั้นดังนี้อันว่าบุรุษนั้นไปแล้วโดยเร็วเห็นแล้วซึ่งบุรุษนั้นมาแล้วบอกแล้วว่าอันว่าบุรุษนั้นเป็นมนุษย์ผู้กำพร้าผู้กระทำซึ่งการรับจ้างของนายจ้างทั้งหลายคนหนึ่งย่อมเป็นดังนี้